นี่ค่ะน้องชายกะ ขุด ร่องแล้วค่ะจะปลูกผักแล้วค่ะ เพราะว่าเขาสิเริ่มไปทำงานแล้วเขาก็เลย ทำร่องปลูกผักไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็ถั่ว ก็ได้กินทุกวันเลยจ้า อันนั้นก็กระเจี๊ยบ ไหน บวบโอ้นู่นบวบนี่ ฟักทองก็บวบเออ อืมฟักทองก็บวบ เอาทำนี่สองหนานเดี๋ยวก็ไปซื้อเม็ดผักชีเม็ดผักสลัด ผักสลัดดา
อันนี้คือเท
เอาเดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายอีกเนาะ
อันนี้คือเสร็จปุ๊บเทไปปลูกไห่ไง
เออ
มะละกอเห็นไหมน่ะ
เนี่ย
เทมะละกอเป็นแถวให้เขา
โอ้โห
เห็นไหมมะละกอเห็นไหมน่ะเห็นไหม
อือหือ
เห็นไหมนู่นน่ะ
อืม ไอ
เห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วก็เป็นมะละกอของเขาเห็นไหม
เห็นเห็น เออมะละกอ
เนี่ยให้ปลูกไว้ให้เขา
อ่าฮะ
เห็นไหม
ลูกชายบอกว่าปลูกมะละกอตรงนี้เป็นแถวเป็นแถวอันนี้มันเป็นมันเป็นเพียเด้อค่ะมันเป็นเพียน้องชายเบิ่งก็เลยเอาไอ้อะไรน้ำยาล้างจานน่ะ
แถวเป็นแถวอืม อะไร
อืมมาฉีดแล้วมันก็หายได้ล่ะ
หานิดหน่อย
อืมหายนิดหน่อย <laughs> เอาทำเสร็จก็มาถ่ายอีกนะคะ
หาผ่านเลย
กะทิว่านผักแล้วค่ะทุกคนนี่แปลงผักน้องชายทำให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี่ไอ้เพิ่นกะเคลียร์กันนั่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะ
ทางเข้าผ่านเลย
ก็จะว่านแล้วค่ะ
เริ่มมา
มา
แก่พ้นบานแหละ
มาค่ะทุกคนมาปลูกผักซอยเจิมหมาชาโดก็น้องไส้พร้อมค่ะปลูกผักค่ะ มาโดมา
ไปรับดีไหมไปรับดีไหม รับเกาะปลายมันนะ แล้วก็อย่าอย่าอย่าลงลงที่หนาตามหน่อยลงที่ใช่ไหม สลัดสลัดแกเอากันกันกัน
ไอ้ผักชีเด็
มันก็คือ
เออ
อะไรอะไรอะไรนั่น
อันนี้ผักชีลาว
เออต่อจากกันเลยต่อกันเลยโอเค
เออแค่นี้ฮอดนี่
เออ
เดี๋ยวเจ้าไม่หมดก็ค่อยหวานอีกก็ได้
เออ
เออ
เอาไปไปสักที
แค่ผักชีแค่ตรงเนี้ยดอกไม้
แต่มันเยอะหลายมันจะกันขึ้นได้ขึ้นได้ทานโอเคไหม
แม่นก็อย่างนั้นดิ
โอเคไหม
ต้องว่าทีละนิด
เออ
ให้มันรัดเราก็เราเราหมดเราค่อยเราอ่านอีก
เออ คือตรงนี้ตรงนี้แค่นี้
อะไรเนี่ยนะ
โอเคนะเอาไปเลยนะ แต่ให้มีพอนี่มีจุดเยอะแหละโอเคไหม แค่นี้โอเคโอเค
แล้วมีอะไรอะไรนะว่าอะไรนะ มันมีอะไรผักอะไรนี่
แล้วมันไม่ต้องคุณบอกว่าคุณวันนี้ต้องคุณบอก แต่แล้วก็หนึ่งที่ถือว่ากระตุ้นแป๊บเดียว
อะไรไม่ไม่มีอันนั้น
อะไร
เรียกอะไร เรียกยาก อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวห้องมงห้องมง ไม่พอแล้วจ้ะ
อยู่นะ
อยากไปกินผักชีลาวหวานหมดเลย
เออแม่นเออเออแม่นแม่น
เออเพราะว่าสองละสิบบาทนี่ผักชีลาวน่ะ
เออที่บาทนะเออเอาอย่างละมันหมดไปเลยที่บาทน่ะ
เออพอเราซื้อมาอีก
โอเคไหม เพราะชีวิตมันเยอะจ้าแต่แค่เนี้ย ที่ทัน
เออจะเอาได้ไอ้ผักชีเลือดน่ะแค่นั้นก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวปักก่อนเด้อ ปักหมุดก่อนนะ
ไปโอเค
เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะทุกคนเห็นบ่ตั้งไก่บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะปลูกผักชีค่ะผักชีลาวผักชีผักสลัดหลายสิ่งหลายอย่าง นี่ผัก ไข่กุ้งผักคะน้า ผักสลัด
ถึงไหนแค่นี้ถึงไหนแค่นี้
มันเราปักไม้ไว้เหรอ เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อ เออผักกวางตุ้งแหละ พอผักชีผักกวางตุ้งมันก็ไปด้วยกัน ผักคะน้าอะไรดา
เออ
แต่ผักสลัดอยู่ฝั่งนี้เนาะ
เออ
อันนี้ก็ผักสลัดค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยววานก่อน เอาใหญ่ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยทายไหม ไปวางตรงนี้ ที่เราจะวางสลัด ผักไอ้ ผักคะน้าหัวมุม
หน้าไม่มีแค่นี้
คะน้าเมียหนึ่งใช่หรอ
ไหน
มีคะน้านี่คะน้า เอาคะน้าไม่มีนี่
ไม่มี
คะน้าเมียหนึ่งมึงเอาอะไรไปงั้น
กวางตุ้ง กวางตุ้งสองกวางตุ้งด้วยล่ะ
นี่ เอาคะน้าแม่ซื้อมานี่
จะซื้อมา จะไม่ซื้อมาแค่ซื้อกวางตุ้งกวางตุ้งพันหนึ่งกวางตุ้งพันหนึ่งกวางตุ้งสอง
โอเคโอเคหวาน
กวางตุ้งคนละพันนะ
โอเคหวานตักใส่คะน้าไปเลย
อืม
เออหวานทุกคนตุ้งไปเลย โอเค ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเบิ่งทั่วน้ำค่ะทุกคน ทั่วกระโดกดก อืม เต็มเลยค่ะกำลังเป็นดอกเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็ผัก
ก็อันนี้คือถั่วถ้าถั่วยุบปุ๊บแล้วก็กินแตงต่อไงแต่พวกนี้คือปล่อยไว้
เออถั่วก็ไม่ยุบง่ายดอกสามเดือนนู่น
สามเดือนเลย
กินจนฉันกลับไปไอ้สวีเดนนู่นน่ะ อันนี้ก็ผักหวานเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะรดน้ำ
พริกอะพูดเดี๋ยวพริกอะเขาบอกให้แอนนอกแอนลงแอนลงแอนนี่เนี่ย
พริกอะไรล่ะ
พริกอะไรแต่ในพริกพันเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่รู้แล้วเนาะ
เขาบอกว่าอยากถ้าอยากได้หลายต้นเขาก็แอนลงไงเขาบอกในคลิปนะแอนแหละให้มันแตกขึ้น
<laughs>
ในคลิปมันละเออแหละ
เอออันนี้ผักอีตู
อืม
อันนี้ผักอีตูมีอันไหนใหญ่มาจากบางหันที่ต้นหนึ่ง
อืม
นี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วปลูกผักเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวแป๊บเดียว อืม อ้าวถ่ายวิวบ้านให้ดูน้ำค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ ปลูกผักแล้วก็มาเบิ่งความสวยงามหม่องฝั่งนี้จังหน่อยก่อนค่ะทุกคน มีแต่หม่องเขียวๆล่ะอันนี้ก็ภูค่ะ ภูไอ้พ่อเราอยู่เราเคยเคี่ยวหมากเนาะแต่ตอนนี้บ่มีคนเคี่ยวหมากแล้ว ก็สิมีคนเฒ่าล่ะค่ะ มาเก็บไปไอ้เคี่ยวหมากค่ะ อันนี้ก็บนไอ้เป็นบอน เป็นบอนสีนั่นล่ะค่ะ บอนสีปลูกไว้ประดับสวยงามน่ะจะแม่นงามเนาะค่ะทุกคน เนาะ กินบ่ได้เด้อค่ะ ปลูกไว้ประดับสวยงามเฉยๆนะคะใบแหมเบอร์เลอร์บาราเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุทุกคนยายเจิมมาแล้วค่ะอันนี้ก็ขาพระเอกแหม ทางนอกกับคนเพิ่นเสียงดังสันเด้ยายเจิมก็เลยมาเว้าเว้าในห้องนี่นะ นั่งข้างพระเอกนะถ้านั่งฟังคุณมันมันมืดนะคะทุกคน มันเป็นมืดๆยายเจิมก็เลยมานั่งฝั่งนี้ มื้อนี้จิตใจ ไอ้ กิจวัตรประจำวัน ชีวิตวิถีชีวิตของยายเจิม ชนบท ไทยแลนด์ก็ปลูกผักพาน้องชายปลูกผักค่ะ ปลูกผักชมวิวทั้งขางคือเก่าล่ะค่ะคลิปยายเจิมอันที่ไทยไทยหม่องหม่องนั่นหม่องนี่เอามาร่วมกันนี่คือให้ไปคลิปนึงเด้อค่ะเบิ่งคลิปยายเจิมก็บ่ต้องงงเด้อค่ะคลิปยายเจิมจะเป็นจังซี่เบิ่งคลิปยายเจิมเนี่ยจะมีแต่แท้สนุกสนานเพลิดเพลินกับธรรมชาติว่าเป็นธรรมชาติค่ะบ่ได้บ่ได้เติมแต่งนะคะไอ้คลิปยายเจิมก็มีแต่ผู้ใดเบิ่งยายเจิมก็สิมีแต่รอยยิ้มค่ะมีรอยยิ้มหัว บางครั้งพระเอกเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดตลกแหน่อิหยังแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปซื้อของ ไปซื้อของก็ถ่ายได้สั้นๆเนาะค่ะ เดี๋ยวยายเจิมก็สิเอาคลิปอันจากไปซื้อของล่ะมาลงนำกันกับคลิปไอ้ คลิปเมื่อวานแต่คลิปนี้นี่เป็นคลิปปลูกผักเด้อค่ะอย่าสับสนเด้อค่ะ เบิ่งไปเด้อค่ะเอาลงอิหยังก็เบิ่งไปเด้อค่ะทุกคนเบิ่งธรรมชาติก็ยายเจิมนี่ล่ะ อันพระเอกอะ เดี๋ยวให้เบิ่งพระเอกจักหน่อยก่อนเนาะ พระเอกเชนะพระเอก ก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่เขามารับชมเราเป็นกำลังใจให้เจิม พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. เบิ่งหน้าพระเอกจักหน่อยก่อนนะ พระเอก เบิ่งหน้าพระเอกจักหน่อยกันค่ะทุกคน
Nej, det är nog mer skatt män ska betala tror jag.
ยาย พระเอก อ่าพระเอกเอ้ยใส่นะ พระเอกดูหน้าจักหน่อยนะ นี่ไงพระเอกค่ะทุกคน <laughs> พระเอกอยู่ในคอมพิวเตอร์ ค่ะ พระเอก